กลิ่นหอมของเธอเย้ายวนชวนฝัน เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราก็ต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลมเข้ามา อีกห้านาทีแล้วก็หมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ถ้าจะต้องซ่อนอ้อนวอนเธอได้ไหม ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำใจเขา และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉัน ไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหน จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะปลอบใจและก็พร้อมจะรับฟัง ถ้าจะต้องซ่อน กลิ่นหอมของเธอเย้ายวนชวนฝัน เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลมเข้ามา อีกห้านาทีแล้วก็หมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ถ้าจะต้องซ่อนอ้อนวอนเธอได้ไหม ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำใจเขา และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉัน ไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหน จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร
สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มา test ก่อนส่งนะครับสำหรับคอร์ส ปั่น Low นะฮะก็เป็นออเดอร์สุดฮิตนะครับที่รีวิวประจำนะครับเพราะว่าเป็นออเดอร์จากลูกค้านะฮะก็ตัวนี้นะครับใครที่ชอบนะครับในสไตล์น้ำเสียงของผมนะฮะก็คือในแบรนด์ Hatsakorn Sound สมุทรสงครามนะฮะก็ใครที่มีคอร์สเดิมอยู่แล้ว pre cross เดิมอยู่แล้ว หรือจะว่าจะเป็น mix หรือจะเป็นคอร์สสอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับที่ไม่สามารถปรับโทนเบสได้หลากหลายนะครับคือของเดิมนะครับเสียงนุ่มเสียงบวมนะครับหรือเสียงแข็งกระด้างนะครับเราอยากจะให้มันเสียงมีมิติมากขึ้นยกระดับเสียงให้มันจากคอร์สเดิมมันแข็งเราอยากจะให้มันนุ่มนะครับจากคอร์สเดิมมันนุ่มเราอยากจะให้มันกระชับมีเนื้อนะครับ มีลูกกระเดื่องนะครับมีหางเสียงที่ดีนะครับเอาคอร์สปั่น Low ตัวนี้ไปซ้อนนะครับแล้วก็ออก power นะฮะเพียงแค่ซ้อนจากคอร์สเดิมแล้วออก power นะครับ เสียงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับก็คือจะทำให้ เสียงที่โทนนุ่มเกินไปก็สามารถทำให้แข็งกระชับนะครับฟังดูมีเนื้อนะฮะมีลูกจุกลูกแน่นนะครับหรือคอร์สใครที่แข็งอยู่แล้วนะฮะอยากจะให้มันมีโทนเสียงที่หนานะครับเสียงที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถใช้คอร์สปั่นตัวนี้ปรับเพิ่มนะฮะเล่นได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อนใครสนใจยังไงก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ